สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ใครยังไม่นอนนะ มามีโปรมาแบ่งปันนะครับ ชุดนี้เอาเน็ตนะครับ เอาแบบไม่ต้องต่อนะ เอาไปองค์ละ 2,000 นะครับผม นะครับ 2,000 นะครับ ถือว่าไม่แพงนะ คัดฟอร์มดีๆให้นะครับผม ฟอร์มดีๆ ฟอร์มสวยๆนะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง นะครับ <coughs> มาจัดโปรนะครับ 2,000 นะครับ เน็ตๆ 2,000 นะครับ ฟอร์มสวยดีตรงนี้นะครับ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับผม <coughs> นะฮะ มีโปรบ้างมีอะไรบ้างนะ ถือว่าคืนกำไรให้ลูกค้านะครับผม นะด้านใหม่ๆราคาก็จะ อีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะต้นทุนยังค้ำอยู่เนาะ แต่ถ้าได้ขายไปบ้างอะไรบ้างผมก็มาถัวเฉลี่ยนะครับ ไม่ได้ซีเรียสมากมายนะครับ ก็จะมาแบ่งปันกันในราคาพิเศษแบบนี้นะครับ FC นะครับ ใครที่คิดว่าชอบซื้อได้นะ จัดไปนะครับ นะฮะ ถ้าคิดว่าแพงก็ผ่านก่อนก็ได้นะครับผม ไม่ว่ากันนะครับ <coughs> ชมด้านข้างนะฮะ องค์นี้ข้างสวย นะครับ เนื้อสวยดี พระไม่หักไม่ซ่อมนะครับ นะฮะ นี่ ลึกดี พิมพ์ใหญ่ องค์นี้ได้เนื้อได้ฟอร์ม แล้วก็ได้ พิมพ์นะครับ ไม่หักไม่ซ่อมด้วยนะฮะ เนี่ย 2,000 บาทครับนะครับผม พิเศษนะฮะ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับผม ดูให้ชอบนะฮะ <coughs> นะครับผม ตรงนี้ก็เนื้อสวย พิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้จะเป็นอีกโซนนึง ของนี้ก็อีกโซนหนึ่งนะครับ ตรงนี้ได้ล่ำนะครับผม ได้ฟอร์มล่ำ ตรงแขนด้านนี้อาจจะมีแป้วๆหน่อย พระกดมือเนาะนะครับ มีผิดมีเพี้ยนได้นะฮะ ทุกอย่างจะไม่ 100% นะ ถ้า 100% เป๊ะเลย เข้าตาเซียน ก็จะไม่มาถึงมือเรานะครับผม มันก็มีหลุดมีอะไรจากพระที่แบบว่าขาดขาดเกินเกินนี่แหละครับ นะครับผม เราก็เล่นกันแค่ชอบได้เนาะนะครับ มันนะครับตรงนี้ได้หลังสวยด้วยนะครับ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ 2,000 บาท ถือว่าไม่ขี้เหร่ พระไม่มีซ่อมนะครับ เท่าที่ดู เนื้อจัดนะครับตรงนี้นะ พระน่าจะเคยโดนล้างรักมานะครับ เดิมๆผมว่าน่าจะเคยลงรักมานะครับผม นี่ ตรงนี้บินเก่านะครับ เนื้อดีเลย หลังสวยนะครับ FC หลังสวยนะครับตรงนี้ 2,000 บาทครับผม ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับผม พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง นะครับ องค์ที่3เป็นฐานแซมองค์นี้ก็สวยนะครับ องค์นี้ผมน่าจะเคยตั้งไว้ เท่าไหร่ 4,500 หรือไงนี่แหละ นะครับสวยนะดูดีๆนะครับ FC เนี่ยผ้าสวย นะ ฐานแซมสวยสมบูรณ์นะครับ องค์นี้เหมือนผ้าฝากกรุนะครับผมมีคราบๆหน่อย เนื้อดีพิมพ์สวยนะครับ 2,000 ถือว่าไม่แพงนะครับ FC นะครับ หลายท่านอาจจะเคยชมคลิปไปแล้วนะที่ผมทำไปนะครับ ก็ ย้อนดูก็ได้นะว่าผมขายเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าไม่อยากเสียเวลา ระหว่างย้อนดูเดี๋ยวไปโดนคนอื่นเสียบไปก่อนนะครับผม นะครับนี่คราบเหมือนคราบกู่ผ้าเหมือนฝากกู่เป็น2คลองอะไรพวกนี้นะก็เป็นไปได้นะครับ FC แต่พิมพ์นี่ไปทางวัดระฆังนะครับ แต่มีคราบกู่ หลังสวยนะครับ 2,000 ถือว่าขนมนะ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับองค์ละ 2,000 นะครับ FC EP นี้นะครับผม ถูกใจองค์ไหน ก็ทักมานะครับทักไลน์มาขอรูปเพิ่มเติม ขอคนพร้อมโอนเนาะนะครับผมนะฮะขอคนพร้อมโอนนะครับ เพราะว่าผมเปิดไม่แพงถือว่าแบ่งปันกันเนาะนะครับผม ประมาณนี้ครับ FC นะครับชอบให้ทักไลน์มานะครับ FC ที่เข้ามาใหม่ นะครับถ้าท่านไปเม้นไว้เท่านั้นเท่านี้จะซื้อองค์นั้นองค์นี้ปิดองค์นั้นองค์นี้มันไม่ได้เสียกันนะครับผม เพราะว่าไปเม้นแบบนั้นนะมันไม่ได้ซื้อขายกันนะครับผมไปเม้นไว้ที่ ใต้คลิปอะไรพวกนี้นะครับไม่ได้ซื้อขายกันหรอกนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะก็ถือว่าท่านให้กำลังใจผมแล้วกันนะครับผมแต่ว่าคงไม่ได้ซื้อขายกันนะครับ การซื้อขายมันต้องติดต่อกันทางไลน์หรือโทรมานะครับผมนะครับถึงจะเป็น รูปธรรมเนาะนะครับผม โอเคฝากติดตามกันนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ